อืม
ครับ สวัสดีครับ ผมร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็นะครับ จะมานำเสนอนะครับรถไถมือสองญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ หารถไถมือสองญี่ปุ่นไปใช้นะครับก็
อุ้ย
มาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านของเรานะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ จะเป็นคูโบต้านะครับอิซากินะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ ก็จะเป็นซันชายนะครับ มีตั้งแต่ สิบแปด แรงถึงกี่แรงนะ ยี่สิบแปด แรงเนาะ อ่า สิบแปด แรงถึง ยี่สิบแปด แรงนะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตักนะครับ รถตักกล้องหันไปทางรถตักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตักนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ แล้วก็มี อ่าคูโบต้า จี แอล นะครับ นะครับคูโบต้า จี แอล นะฮะ จี แอล จ่ายยี่สิบสี่ แรง ยี่สิบห้า แรง สามสิบสอง แรงนะครับ ยี่สิบสาม แรง ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับ แล้วก็ เค แอล สาม สามสามศูนย์นะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ มามามา ใกล้ๆครับ อ่า อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็น เค แอล สามสามศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็น สามสิบสาม แรงล้อแท็กนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถัดมานะครับ คันนี้นะครับจะเป็น อ่า จี แอล นะครับ สองร้อย นะครับ หรือว่าเป็นฮิโนโมโต้ อี เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ตัวนี้ราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ อันนี้ จี แอล ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ เอ็น เอ็กซ์ สองสาม นะครับ ราคาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ พวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น จี แอล สามสอง นะครับ ตัวราคาอยู่ที่ อ่า เท่าไหร่นะ สองแสน สองแสนเจ็ด เนาะ สองแสนเจ็ด ครับ คันนี้ สองแสนเจ็ด นะฮะ อ่า มาทางนี้ครับ อันนี้จะเป็น จี แอล ยี่สิบห้า แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ ตัววินนะครับ คันนี้ละคันนี้ จี แอล สองสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ครับ คันนี้นะครับ อ่า แซด แอล วัน สองหนึ่งห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะฮะ อันนี้นะครับ ตอนนี้ แอล วัน หนึ่งแปดห้า นะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น แอล วัน หนึ่งแปดห้า นะครับ ราคาเดียวกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันนี้นะครับจะเป็น อ่า มีบุ้งจีนะครับ จะเป็น แอล วัน สองสอง ท่อตั้งพวงมาลัย power นะครับ ท่อบุ้งจีนะครับ ตัวนี้ราคาที่ สองแสน สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ กล้องเห็นชัดไหมครับ นะครับ คันนี้จะเป็น แอล วัน สองศูนย์ห้า นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล วัน สองสามห้า นะครับ พร้อมหลังคาเดิมจากนอกครับ ราคาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ แอร์ วัน สองสองห้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ คันนี้ แอร์ วัน สองสองห้า เพลาเดียวนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ อ่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นฮิโนเอ่อโทษทีครับจะเป็นยันมานะครับ เอฟ สองศูนย์ ดี นะครับ พร้อมดันหน้าใหม่นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะฮะ ตัวนี้นะครับ จะเป็น แอร์ วัน สองสามห้า นะครับทรงไลท์พาวเวอร์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่วะตัวเนี้ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เซลก็จำไม่ได้นะฮะเซลจำราคาไม่ได้ <laughs> แล้วเวลาลูกค้าโทรมาถามรู้เนี่ยราคาไหนเนี่ยอ่าคันนี้ แอร์ วัน สองสองห้า นะครับ อันนี้ราคาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ อ่ามาทางด้านโรตารี่นะครับ โรตารี่ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ จะเป็นผ่านห้านะครับ ผ่านห้าของตาช้างก็มีนะครับ แล้วก็ของยี่ห้ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับแล้วราคาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้ ดี เอช สองสองห้า ซี Heavy นะครับ ตัวนี้เป็นของคูโบต้านะครับ ของตาช้างนะครับ ใบยี่สิบสองราคาอยู่ที่ อ่าลืมแล้วสองหมื่นห้าพันบาทนะครับสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ นะครับ ก็ วันนี้นะครับ วันนี้เราก็ พาชมคร่าวๆก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เชิญมาเลือกชมได้นะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ วันนี้เราพาชมแถวเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วกันนะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ ร้านเรานะครับ สอบถามได้ที่เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง ครับ ศูนย์สิบนะครับ อีกเบอร์นะครับ เบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าสามศูนย์แปดเก้าเก้าสี่เก้าสี่ค่ะเซลเก่ง
เซลเก่งค่ะ อ่าเอาครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เชิญมาเลือกชมดูได้ครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ